สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาติดตามการแข่งขันของลีกตุรกีเช่นเคยนะครับซึ่งเกมการแข่งขันวันนี้ก็ถือว่าแฟนวอลเลย์บอลนี่ต้องหาวิธีที่จะรับชมให้ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าไม่สามารถที่จะรับชมในช่องทาง YouTube ได้ตามปกตินะครับ สำหรับเกมวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าเล่นอย่างยากเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าทีมของ พี ที ที ก็เป็นทีมที่อยู่ต้นตารางนะครับสำหรับผลการแข่งขันในวันนี้นะครับทาง Sariyer เองก็แพ้ให้กับทาง พี ที ที ไป สามต่อศูนย์ นะครับโดย สกอร์ที่ได้นะครับเป็น สิบสี่ต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า และเซตสุดท้ายนะครับก็น่าลุ้นเหมือนกัน ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า ก่อนที่ทาง Sariyer จะแพ้ไปนะครับ ทางอัจฉราพรคงยศนะครับหลังจากที่หายป่วยแล้วก็กลับมาเล่นใน ใน แมตช์นี้นะครับก็เป็นผู้เล่นที่ top score นะครับทำไปได้ สิบห้า แต้มด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุอรนะครับก็ทำไปได้ เก้า แต้มแต่ก็ต้องบอกเลยว่าน่าเสียดายเหมือนกันสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะครับสำหรับเซตสุดท้ายก็น่าลุ้นเหมือนกัน และก็ประเด็นถัดมานะครับที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือประเด็นสำคัญในวันนี้เลยสำหรับคู่นี้นะครับเกิดอะไรขึ้นกับการรับชมของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยของเรานะครับ หลังจากที่เวลาการรับชมมาถึงนะครับก็ไม่สามารถที่จะรับชมได้ตามปกติทางช่อง YouTube Misly ที วี นะครับตรงนี้ก็ยังหาสาเหตุไม่เจอนะครับซึ่งถ้าพูดไปแล้วนะครับการติดตามของคนไทยแล้วก็ยอดชมของแต่ละสัปดาห์ที่รับชมสองสาวไทยของเราค่อนข้างเยอะนะครับแต่ในวันนี้ก็โดนปิดกั้นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับคิดว่าสาเหตุหลักๆน่าจะมาจากเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ตรงนี้มันมีผลอย่างไรเนื่องจากว่าช่องยูทูบเบอร์หลายช่องเหมือนกันนะครับที่นำคลิปที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับมาเผยแพร่ในช่องของตัวเองจึงทำให้ทางมิสลี่ซึ่งเขาก็จะดีลในเรื่องของโฆษณาลิขสิทธิ์ต่างๆจึงอาจจะมีผลนะครับในในส่วนนี้เพราะฉะนั้นนะครับการที่จะให้ทาง YouTube เองเป็นคนดำเนินการก็อาจจะล่าช้าเกินไปหากใช้วิธีการแบรนด์หรือว่าการปิดกั้นตรงนี้ก็อาจจะได้ผลเร็วกว่านะครับแล้วก็ไม่กระทบฝ่ายใดเลย จึงอาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้เราไม่สามารถรับชมในการแข่งขันคู่ของไทยในวันนี้นะครับแล้วก็คู่อื่นก็ยังคงได้รับการชมปกตินะครับทางช่องมิดลีก็น่าจะมีส่วนเหตุผลหนึ่งนะครับมาจากตรงนี้ส่วนรูปภาพที่แอดมาให้ดูนะครับก็เป็นช่องทางหนึ่งที่หารับชมมาได้นะครับก็จะมีช่วงการแข่งขันที่ได้เห็นนี้นะครับส่วนคนที่ไม่ได้รับชมก็อาจจะรอลุ้นในสัปดาห์หน้านะครับในแมตช์สุดท้ายว่าจะได้รับชมหรือไม่นะครับหากว่าไม่มีการปิดกั้นเราก็คงจะได้รับชมกันปกติ สำหรับเกมการแข่งขันในวันนี้ก็ถือว่าเป็นรองแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าทาง Sariyer เองก็จะเหลือการแข่งขันอีกแค่แมตช์สุดท้ายในสัปดาห์หน้า ก็น่าจะจบสำหรับลีกตุรกีไปแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้ามองย้อนถึงพัฒนาการของชัชชุอรแล้วก็อัจฉราพร ต้องบอกเลยว่าแฟนวอลเลย์บอลหลายๆคนก็คงจะปลื้มใจพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าน้องทั้งสองคนก็โชว์ฟอร์มแล้วก็ศักยภาพออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว การตบหนักนะครับ การเล่นบอลหนักๆกับทีมยุโรป รวมถึงความเหนียวนะครับ ที่ทางชัชชุอรหรือว่าอัจฉราพรได้โชว์ให้เราเห็นก็เป็นที่แบบให้แฟนวอลเลย์บอลแล้วก็คนอื่นๆที่จะรับชมในเกมระดับชาตินี้ รู้สึกว่าทีมนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่น่าติดตามมากๆอีกรุ่นหนึ่ง ก็มีหลายๆเสียงเหมือนกันนะครับ คาดการณ์ต่างๆนานาว่าไทยของเราน่าจะเข้ารอบสองในชิงแชมป์โลกนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอดูแล้วก็รอติดตามกันต่อไป เพราะว่าอย่างที่ได้บอกไปตอนนี้ทั้งทุกคนนะครับที่เล่นให้กับลีกนอกหรือว่าตัวหลักนี้ก็ยังไม่ได้มารวมกัน หากมารวมกันแล้วก็ได้ซ้อมเน้นๆหนักๆนะครับ ในทิศทางที่ทางสมาคมได้วางเอาไว้ก็คงจะได้เห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็เสียดายอย่างเดียวที่ปีที่ผ่านมานะครับ ไทยของเราพลาดโอกาสที่จะไปโชว์ วี เอ็น แอล วี เอ็น แอล นะครับ ทำให้ยังไม่เห็นฟอร์มที่เป็นชุดหลักในชุดปัจจุบันนี้เลยนะครับ ก็ยังไงก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับเกมสุดท้ายที่ทาง Sariyer จะได้แข่งในนัดสุดท้ายนี้นะครับ จะแข่งขึ้นในวันศุกร์ที่ หนึ่ง เมษายนเวลา สิบแปด นาฬิกา ทาง Sariyer เองก็จะพบกับไอดินนะครับ ก็เป็นคู่แมตช์สุดท้ายที่สาวไทยจะได้โชว์ฟอร์มการเล่นให้เราได้รับชมกันนะครับ แต่อย่างที่ได้บอกไปนะครับ ต้องรอดูว่าทาง YouTube หรือว่าทางมิสลี่ จะมีการปิดกั้นในพื้นที่ประเทศไทยหรือเปล่านะครับ ด้วยเหตุผลดังกล่าวหรือว่าเหตุผลอื่นๆ เราก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ หากว่าไทยของเราโดนปิดกั้นอีกนะครับ ก็เป็นแมตช์สุดท้ายที่น่าเสียดายเหมือนกันที่แฟนวอลเลย์บอลอดดูนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็จะพยายามหาช่องทางให้แฟนๆได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างคลิป แล้วก็ให้กำลังใจสาวไทยเราได้ สวัสดีครับ